ไปหาแม่ไล่ลูกเร็วเร็วเร็วเลยอีพ่อเร็วไปไปไปแล่นเฝ้าไปหาแม่ไล่เร็วเร็วหมาใหญ่เขาหลายลูกไป ไปแม่ ไปแม่เร็ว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 หุ่นอยากเรียนน้ำเขาหุ่นเฮ็ดเขามออยู่หุ่นอ่ะพูดอยู่กลางทุ่งหุ่นไปแม่ไอ้จุ๊เมงไปแล้วเอาแม่อีกนี่ไปแม่ไปส่งปะมาแม่นูน่าไปส่งมาเร็ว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 อะไรไอ้จุ๊เมงมาเนี่ยมามาอีแม่ไปส่งมามาปะปะไปเร็วเร็วเร็วอีแม่ไปส่งลามาเร็วเร็วลาเอ้ยลาเอ้ยมาอีแม่ไปส่งเร็ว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 มาแม่เจอเจอพี่สุก้าแล้วนอนนี่นมเปรี้ยวน้องนั่นน่ะลูกตุ้มเองแฮะแฮะแฮะเอาค้อนบ่นี่สู้นี่เอาค้อนบ่นี่เอาค้อนบ่นี่ดิแม่ดึกค้อนใส่ได้นี่เฮ็ดน้องเปรี้ยวอย่ากือกรังแกน้องลูกมาบักลาป้าแม่พาไปหาแม่ไล่ปะเปรี้ยวเปรี้ยวอยากเล่นนะไปเลยทุ่มนี่มาสมโลกนี่เล่นนี่ไปไปเมียบ้านทุ่มนี่เมียบ้านเลยไปเออมาบักลาป้าแม่มาไปส่งมาอู้ไปส่งลูกหลาข่อยก็นะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube แม่น้ำเปรี้ยวน่ารักนะคะอยู่กับน้องหมานะคะโอ้เยอะแยะไปหมดดูน้องหมาค่ะกี่ตัวเนี่ยสามหนึ่งสองสามสี่แปดตัวอืมยินดีต้อนรับค่ะทุกท่านค่ะเด็กๆเล่นกันนะคะนี่ก็บ่ยากยังนี่ไอ้จุเบงมาหาลักกินแต่แนวกินน้องจุเบงผู้หายเนี่ยเอาบักลาเนี่ยเอาสูโอ้บักลาก็อยากเล่นไปหาเอามีแต่ขี้ดินลูกแฮ่แฮ่แฮ่เอาค้อนมาสูนี่แฮ่เอาค้อนมานี่นั่นหยอกกันแห้งหยอกกันโอ้ยขาวจะเลยหยอกแห้งเนี่ยกินยาอยู่ดูดีพาไปหาหมอมาเมื่อวานนี้นะคะดูดูดูนางดูนางดูนางเล่นอืมดูนางเล่นมาบักลาอีแม่ไปส่งแม่ไล่มามาไงไปะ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 ไอ้จุ๊บเมงไอ้จุ๊บเมงสีมึนมาอีแม่ไปส่งแม่ไล่เร็วๆมาเขาสิกัดเอาแต่ของผู้น้อยอยู่เร็วๆมาเอาเอาเส้นใหญ่ไปส่งแม่เขาก่อนนะคะไปอีแม่ไปส่งมาเขาสิกัดเอาลูกหลาโอ้ยมาหาอีแม่มาหาอีแม่หาอีแม่อุ้มแม่อุ้มหลาไปส่งเดี๋ยวฟ้าไปเขาสิกัดเอาเนี่ยนะเห็นป่ะพุ่นเขาเล่นกันแห้งพุ่นไอ้น้ำไอ้สุกาไอ้สุกาขึ้นรอเถอะว่าไอ้สุกาดิแม่เย็ดน้องนะลูกเด้อสุกาเด้อเอาไปเอาไปเล่นกันไปโอ้ยอยากได้ฟื้นไปเล่นพุ่นเหยียดสับลาบสับเลือบอยู่พุ่นโอ้ยบักลากูเดี๋ยวเลยอีแม่ไปส่งอ่ะอีแม่ไล่มันสิบ่รอดเขาดินั่นพุ่นน่ะไอ้จนฟ้อนแนมอยู่พุ่นไอ้เปรี้ยวกับแนมเปรี้ยวเยอะดื้อจุ๊มิงสุกะป้าเป้าแม่แล้วก็แม่นอนนี่แฮ่อืม ไอ้จะเรียนดากอยู่หั่น ไปไปส่งไปหาแม่ไล่ไปบักหลาปะ หาแม่ไล่ลูกไปหาแม่ไล่ โอ้ยไปเล่น นั่นละอยากเล่นน้ำเขาตัวน้อยๆกีตานี่ เขาสิย่องเอาดิแม่ยู่นี่เขาย่องเลยได้นี่นั่นนั่นนอนนี่จอบอยู่แน่ นอนนี่ปะเป้า พูดอะไปเล่นเล่นน้ำเขา โอ้ยเบิ่งเอารถพี่น้อง อย่าเด้ออีแม่ค้อนใส่เด้อ ผู้ใดเฮ็ดน้องอ่ะ แม่ถือค้อนแล้วเด้อนี่เด้อ นอนนี่นอนนี่แฮ่แฮ่แฮ่ น้องก็ไม่รู้เรื่องน้องจะเล่นนะคะ แต่ว่าพี่ๆนี่ไม่น่าไว้ใจเลย ฮ่าฮ่าไปไปไปหาแม่ไล่ไปบักลาไป ไปแม่ไปส่งหอด หอดหน้ามามาเร็ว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 เขาจะย่องเอาเร็ว ตื่นกันแล้วนะคะเพิ่งตื่นกัน เพิ่งตื่นกันเดี๋ยวมาส่งก่อนนมเปรี้ยวกับขาวเพิ่งปล่อยนะคะ เพิ่งปล่อย ส่วนเจ้าตัวลายนี่ตื่นนานแล้ว ตัวลายนี่มันตื่นนานแล้วค่ะนี่เอ้าเอ้ามี แม่ไปส่งแม่ไล่มา ไปหาแม่ลายกับหูตั้งดีกว่า ไปหาหูตั้งไปลูกไป ไปปล่อยให้พี่ๆเขาอยู่ตรงนู้น ไปส่งผมหน่อยนะครับแม่ครับผมกลัวครับ ผมไม่รู้เรื่องครับผมจะเล่นครับแต่เขา เขาจะเล่นผมครับ ผมจะเล่นกับเขาแต่เขาจะเล่นผมนะครับ อืมไอตัวลาย อ้าวดูดีแย่งซีนน้องอืมเธอนี่ยังกินยาอยู่นะ อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมช่อง YouTube แม่น้องเปรี้ยวน่ารักจ้า พาน้องหมาอยู่เล่นอยู่ที่ทุ่งนานะคะทุ่งสวนมันสำปะหลังค่ะใกล้นาลุงพลนะคะ